สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่น ฟูมฝากรากเหงาฝากฟัง
ครับ สวัสดีครับพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้เราก็สิมาตามอัปเดตข้าวเหนียวดอ ข้าวเหนียวมะลิดอนะครับ วันนี้ก็เป็นว่าข้าวเหลืองแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสูงส่ำใด ฮวงงามส่ำใดนะครับ นี่นะครับ เป็นข้าวเหนียวมะลิดอ ตอนนี้รู้สึกว่านกก็สิมาทักทายแล้ว <coughs> เหนียวมะลิดอก็ความสูงก็ประมาณ 150 ได้นะครับ เฉลี่ย เป็นข้าวเหนียวที่หว่านโนนนะครับ หว่านโนน ที่น้ำแห้งไวนะครับ ก็จะได้เก็บผลผลิตไวนะครับ นี่นะครับ ฮวงก็ถือว่าธรรมดานะครับ ข้าวดอ เมล็ดนี่ก็ยาวเรียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่มัน เม็ดยาว กลิ่นหอม คือข้าวเจ้ามะลินะครับ ข้อดีของมันก็คือ จะได้เก็บเกี่ยวก่อน ข้าวใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดให้เสียเวลา ถ้าเป็น นาโนนแบบนี้นะครับ นาโนนแบบนี้ก็สิได้เฮ็ดให้มัน ทันน้ำนะครับ ใส่ข้าวใหญ่มันก็สิบ่ได้เกี่ยว มันก็เอาข้าวดอแบบนี้มาลงนะครับ จะได้เกี่ยวผลผลิตไว้ บ่เสียหายคือข้าวใหญ่นะครับ ครับมื้อนี้ก็ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่ามัน เหลืองแล้ว ก็จัง ถ้าเบิ่งผลงานนะครับ ว่ามันจะได้หลายส่ำใด เพราะว่าเราก็ ทดลองใส่ ปีแรก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เดี๋ยวมือรถเกี่ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กันครับผม เป็นกำลังใจทุกคนทุกคนเด้อ สวัสดีครับ